อ่ามากันแล้วนะครับมากันแล้วเรือห้าสิบฟุตสามเครื่องยนต์เดี๋ยวมาแขวนเครื่องที่นี่นะครับเอ๊ะเป็นเรือของบริษัทไหนนะครับเนี่ย เนี่ยทันทายแน่นอนนะครับ หากสะดวกผ่อนก็ว่าตามผ่อนหากสะดวกสดก็จัดมานะครับสองเดือนหลังจากทำสัญญาได้เรือนะครับโลโก้นี้มีความหมายครับอื้อหืองามๆนะครับเรือขนาดห้าสิบฟุตนะครับ อ่าเป็นเรือขนาดห้าสิบฟุตนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างๆก่อนนี่เรือลากมาจะมีฝุ่นเนาะนี่ครับเราลากมาดูแลระหว่างทางอย่างดีนะครับ นี่ครับตาน้ำห้องน้ำเป็นทองเหลืองนี่ครับท้องเรือฟังเสียงกันครับ หนาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างครับดูชิ้นงานครับให้ดูชิ้นงานอันนี้เรือยังไม่ล้างนะเพราะลากมาดูความราบเรียบนะครับ เน้นย้ำให้ดูความราบเรียบนะครับนี่คือโมที่ถือว่าดีอ่ะถือว่าดีเลยนะครับ อ่า เป็นขนาดห้าสิบฟุตสามเครื่องยนต์นะครับ จำนวนสี่ที่นั่งเออตัวเดียวรวมเด็กเรืออีกสี่ท่านนะครับเป็นหกสิบสี่ตามทะเบียนเรือนะครับ อ่าด้านหลังนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อรับต่อเรือกับเรานะครับการดูแลหลังการขายเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรามีทั้งดูแล เต็มๆนะครับนี่ครับนี่คือ shop กามตัวของ Honda Marine Phuket นี่ครับ shop ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาช่างมาเนาะก็จะมีช่างดูแลต่างๆเพียบพร้อมกับทาง Honda ให้สะดวกมาลากเรือมาก็ได้หรือให้ไปเราไปดูแลนี่คือการดูแลของเราสบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวพาดูบนเรือนะ อ่าเครื่องเล่นต่างๆเป็นของแบรนด์ของฟิวชั่นนี่วิทยุตัวนี้นะครับดีมากนะบางคนแนะนำนำเลยครับตัวนี้ของฟิวชั่น อ่าก็คือตัวนี้นะครับเวลาลูกค้าของท่านใกล้จะถึงเป้าหมายต่างๆเราสามารถใช้วิทยุตัวนี้ใช้ลำโพงในเรือเป็นการอธิบายข้อมูลในทริปนี้ของลูกค้าท่านในเรือได้เลยนะครับนี่คือการต่อเรือกับเราครบจบในที่เดียวเลยกับตัวเรือลำนี้กับขนาดห้าสิบฟุตนะครับนี่มาของแบรนด์ฟิวชั่นนะครับ สิ่งสำคัญในตระกูลเครื่อง Honda ตัว บี เอฟ ตัวล่าสุดนะครับก็คือหนึ่ง ขนาดลำลำนี้จะแขวนอยู่ที่สองร้อยสิบม้านะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งเครื่องใช้รอบเดินทางที่ สี่พันห้าร้อย รอบแท็กแท็กเปิดนะครับใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณสี่สิบลิตรต่อชั่วโมงต่อหนึ่งเครื่องนะครับโอ้เรือออกเรือออกแล้วครับเรือออกแล้ว นี่เรือกำลังออกมาเข้าจังหวะเลยครับยังไม่มีพวงมาลัยนะครับ เมื่อเมื่อเครื่องยนต์ของท่านมีการประหยัดน้ำมันนะครับในแต่ละ high season นั่นคือกำไรที่ทอนให้กับท่านในแต่ละปีนะครับทำให้กำไรต่างๆนั้นถือว่าดีกว่าไหมพูดได้เต็มปากว่าดีกว่าแน่นอนยกตัวอย่างคือหนึ่งในในหนึ่งเครื่องที่สิ้น กินเชื้อเพลิงของท่านในแต่ละปีในแต่ละ high หากเอามาลดด้วย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกำไรที่ทอนกลับเข้าหาบริษัทของท่านนั่นเองนะครับส่วนความแข็งแรงของเกียร์บังก็มีข้อมูลแนบให้แล้วว่า ความแข็งแรงของเกียร์นั้นได้อะไรประมาณไหนมาบ้างนะครับลำนี้ก็จะเป็นลักษณะของมีเครื่องเสียงด้านข้างรถฝาเฮกต่างๆในการไว้ของมาให้เรียบร้อยนะครับครบจบที่เราทั้งหมดทั้งทีมดูแลต่างๆอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับต้องการเพิ่มอะไรก็ตามวิทยุระบบ เอ เอส หรือต้องการ เอ ของการมินวิทยุสื่อสารก็ตามหรือ จี พี เอส ตัวเทพๆก็ตามเราจัดให้ได้พร้อมนะครับ หลังจากทำสัญญาใช้เวลาต่อประมาณบวกลบนะครับสองเดือนนะครับโดยประมาณนะครับนี่ดูลักษณะของฝาเฮกที่มีตู้ลำโพงนะครับ อ่านี่คือการเก็บงานภายในนะครับนี่คือสิ่งที่ซ่อนสายตาแต่เราก็เก็บให้ละเอียดเรียบร้อยแบบนี้กันเลยนะครับ อ่าทั้งสองฝั่งนะครับ เช่นกันนะครับเราเก็บนี่ขนาดที่ซ่อนสายตานะครับแต่เราเก็บงานประมาณนี้ให้ท่านแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูห้องน้ำนิดนึงนะครับ อ่าลักษณะห้องน้ำนะครับบังสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนั่งอยู่ประมาณนี้นะครับวิ่งเป็นคลื่นปั๊บหัวไม่แทะหัวลูกค้าคนนั้นไม่โขกกับพื้นนะครับ ปล่อยของเสียปั๊บมีช่องรูระบายอากาศทำให้กลิ่นฟุ้งคลุ้งอยู่ในนี้นะครับเปิดตัวไปปั๊บด้านนอกก็ไม่กวนกลิ่นก็ไม่ไปกวนนะครับ อ่ามาต่อกับห้องใต้คอนโซลขับนะครับนี่ประมาณนี้เลยพื้นที่วางแบตเตอรี่ต่างๆนี่ Power M นะครับ Fusion นะครับ Power M ตัวนี้เป็น Power M แบบใช้กับงานทะเลนะครับตัวเครื่องต่างๆก็ใช้งานทะเลนะครับให้มาครบอยู่ที่เราตกลงกันนะครับว่าท่านต้องการเติมแต่งอะไรนอกเหนือจากรายการเราก็ทำสัญญาตอนนั้นเข้าไปนะครับ พื้นที่ด้านหน้าหัวเรือนะครับบังสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหนักเก้าสิบกิโลนะครับนั่งหัวเรือสองพื้นสองทิศที่นั่งสบายแล้วก็ด้านข้าง นะครับด้านข้างนี่ครับพื้นตัวนี้เป็นพื้นลักษณะ สู้ ยู วี นะครับสู้ ยู วี นี่คือราวสเตนเลสนะครับอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นวิทยุสื่อสารต่างๆพวกขาพวกเสาเราก็จะมีรายการแถมพวกขารับสัญญาณดาวเทียมหัวรับสัญญาณดาวเทียมหรือแม้กระทั่งหัวรับสัญญาณ เอ เอส ให้มาพร้อมนี่ลักษณะของผ้าใบเรือนะครับ รายละเอียดตัวเรือประมาณนี้กันเลยนะครับที่นั่งต่างๆมาให้เรียบร้อยนะครับครบจบในที่เดียวนะครับทั้งการดูแลทั้งทีมดูแลต่างที่เหลือและความต้องการนะครับนี่ครับเดินสบายๆนะครับนี่พื้นที่ต่างๆมาราวสเตนเลสเรามาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสัญญาเสร็จปุ๊บนะครับ ประมาณสอง สองเดือนบวกลบนะครับ อ่าเตรียมเอาเรือถอยเข้าเข้าเข้าโรงนะครับเพื่อจะทำการแขวนเครื่องของกลุ่มทีมช่างกำลังรอดูอยู่ครับทีมช่างเราเหลือๆเลยนะครับเราดูแลในเขตทะเลอันดามันอ่าวไทยทั่วถึงนะครับ นี่ครับ นี่คือนะครับเน้นย้ำนะครับจบคำที่ว่าจบกับเราทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ยันต่อเรือหลังคาเรือวิทยุสื่อสารระบบนำทางต่างๆครบ maintenance ดูแลครบจบในที่เดียวครับผม นี่คือความเป็นทีมช่าง Honda Marine Thailand นะครับรับกับเราครบจบทุกอย่างในที่เดียวนะครับกับทางเครื่องยนต์ Honda หรือแม้กระทั่งการต่อเรือของตามนะครับ ลักษณะของเป็น ทีมช่างของทาง Honda นะครับทั้งศูนย์ทั้งดูแลการดูแลต่างๆตรงนี้ท่านสบายใจได้เลยเรื่องของการดูแลเรื่องของการ service maintenance ต่างๆครับเรามีทีมเบอร์โทรให้เลยนะครับรับจบในทุกอย่างในที่เดียวนะครับทั้งการตกตั้งระบบนำทางเรือหรืออื่นและการดูแลต่างๆมาครบได้ที่นี่เลยครับผม อ่าเข้ามาเดี๋ยวแต่แขวนเครื่องนะครับก็จะมีลงตัวขึ้นคานขึ้นตะเคียนมาแล้วโค้งนะครับเพียบพร้อมนะครับนี่ครับเรื่องของเมื่อครบจบในที่เดียวคำนี้พอคำ ครบจบในที่เดียวคำนี้บังพอใช้ได้เนาะว่ามันครบจบจริงๆในที่เดียวกับการที่ท่าน จ่ายกับเรานะครับได้อะไรบ้างได้ตามนี้เลยครับการดูแลหลังการขายมีข้อมูลให้เห็นเยอะแยะมากนะครับการติดตั้งเครื่องยนต์นะครับการวางต่างๆการจัดเรือของท่านจัดสรีระจัดทรงเรือของท่านให้เรียบร้อยพร้อมรับฤดูกาล high season ในแต่ละปีนะครับนี่คือความเพียบพร้อมของความเป็น Honda Marine Thailand นะครับวีวิน Marine นะครับบังวุฒภูเก็ตเซลล์เครื่องยนต์เครื่องเรือและบังเองก็ทำเรื่องของ จี พี เอส ซาวเดอร์ อยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะครับกัปตันของท่านจะได้เทคนิคข้อมูลเรื่องของระบบนำทางเรือต่างๆเพื่อในการเดินทางที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้ก็รื้อมารื้อกล่องเครื่องยนต์ต่างๆแขวนแล้วนะครับ นี่เมื่อเช้าบังถ่ายคลิปมาช่วงประมาณสักเก้าโมงกว่าๆตอนนี้เอ่อสิบโมงครึ่งนะครับนี่คือความเป็นมืออาชีพกับกลุ่มทางทีมช่าง Honda Marine Thailand นะครับนี่คือ shop ต่างๆนะครับเรือต่างๆนะครับทีมช่างตอนนี้แขวนเครื่องแล้วนะครับ เครื่องมือต่างๆเพียบพร้อมนะครับ อ่าตอนนี้ทีมช่างเขาก็มาติดตั้งกันดูไล่ดูน็อตดูบูชต่างๆนี่แขวนไปแล้วสามเครื่องนะครับเพราะว่าตัว transom ได้มีการเจาะรูวัดรูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแขวนไปแล้วสามเครื่องนี่ครับสิบโมงครึ่งเลย ครับวันวันหนึ่งนะครับจากที่เคยสัมภาษณ์หัวหน้าช่างวันหนึ่งได้ประมาณสี่ลำนะครับวันหนึ่งได้ประมาณสี่ลำถ้าเกิดไม่กระจายไปกระจายงานไปจุดต่างๆถ้าเกิดว่ามีเรือมาลงที่บริษัทเราก็จะลุมกันประมาณสักช่วงสี่ลำต่อวันโดยประมาณนะครับแล้วแล้วแต่ว่าบางลำมีการเพิ่มเสริมเติมอะไรเข้าไปก็อาจจะช้าตามระยะเวลาบวกลบเข้าไปเนาะแต่บอกได้เลยว่านะครับเมื่อสั่งซื้อต่อเรือกับเราครบจบในที่เดียวนะครับตามสิ่งที่ท่านได้เห็นเลยครับผม